สวัสดีตอนเช้าครับ คอกแดนดอกบัวครับ แดนดอกบัว trd วันนี้ก็อยู่กับผมเชนเดนครับปูหมูครับ พบกันเช้านี้นะครับเช้าวันที่สิบกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ก็อยู่กับเด็กๆชุดสีแดงนะครับ กำลังเริ่มมีเนื้อมีหนัง <laughs> นะครับ หลังจากที่ ผ่านไปนะครับ ติดลำไส้พาโวไวรัสนะครับผ่านไปได้ วันนี้วันที่สิบหก นะครับสิบหกวัน นะครับเริ่มมีพัฒนาการที่เปลี่ยนไปนะครับเริ่มมีกล้ามเนื้อ นะครับ แต่ก็ยังมีตัวที่ยังยังยังไม่เต็มที่นะครับยังยังต้องฟื้นฟูร่างกายกันอีกพอสมควรอยู่นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับอีกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วครับ ตอนนี้ก็บำรุงอาหารอย่างเต็มที่นะครับ ตอนนี้ให้กินข้าว นะครับข้าวสวยนะครับต้มใส่ไข่แล้วก็ เนื้อหมูบดนะครับเนื้อบด เพื่อฟื้นฟูร่างกายเขาก่อนนะครับเป็นข้าวต้มอ่อนๆแต่ว่าตอนกลางวันนั้นจะมี กลางวันกลางคืนนั้นจะมีอาหารเม็ดไว้อยู่ในกรงนะครับถ้า เขาหิวก็จะได้มาแทะมาเล็ม นะครับ ก็เริ่มมีกล้ามเนื้อนะครับตัวนี้เริ่มอ้วน ครับ อ้วน ยังสามตัวครับที่ ยังต้องฟื้นฟูร่างกายกันก่อน นะครับตัวนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับ สองตัวนี้นะครับ ติด หลังเพื่อนนะครับเพราะว่าตอนที่ เขาปกตินั้นเขาเขาตัวโตที่สุด นะครับ เดี๋ยว ให้เขา กินอาหารปกติก่อนนะครับก็คงเป็น หยุดอาหารประเภทนี้ก็จะไปเน้นที่อาหารเม็ดนะครับ พวกนั้นอิ่มแล้วครับเหลือสามตัวนี้นะครับกินไม่ทันเพื่อน ต้องดูกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ต้องดูกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็ต้อง ผ่านไปแล้วหนึ่งประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็อีกหนึ่งสัปดาห์ก็ดูพัฒนาการก่อนว่าเขา มีร่างกายพัฒนาไปใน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 รูปแบบใดนะครับ ในคอกนี้นะครับ ตัวที่อิ่มแล้วนะครับก็จะมา รีแลกซ์นะครับ เล่น นะครับประมาณนี้ครับ เลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาตินะครับในกรงด้วยแล้วก็ออกมาเล่นข้างนอกด้วย นะครับก็ บางท่านอาจจะเลี้ยงแบบฟาร์มฟาร์มแบบฟาร์มปิดให้อยู่ในกรงในคอกตลอดเวลาก็มีนะครับแล้วแต่นะครับแต่ที่คอกแดนดอกบัวนี่คือ ช่วงกลางวันนะครับตอนที่เรา ไปทำงานเนี่ยเขาก็อยู่ในกรง นะครับ เขาก็จะออกมารีแลกซ์นะครับข้างนอกก็เช้าเย็นแบบนี้แหละครับตอนเช้าๆก็ช่วงประมาณ หกโมงถึงเจ็ดโมงนะครับ ตอนเย็นก็ช่วงประมาณ สี่โมงครึ่งห้าโมงหกโมงหกโมงเย็นนะประมาณนี้ครับเป็นช่วงที่ กลับมาจากทำงานก็จะได้ปล่อยเขามารีแลกซ์ นะครับ ออกมารีแลกซ์เราก็จะได้ไปทำความสะอาดกรงของเขา นะครับทำความสะอาดกรง มาก็ได้มารีแลกซ์นะครับมาขับถ่ายมาทำได้มาเล่นได้มาออกกำลังกาย นะครับ ที่ลานหน้าบ้านนะครับ ก็จะได้ น้องหมาก็จะได้ไม่ เครียดเกินไปนะครับอยู่ในกรงตลอดเวลา นะครับ บรรยากาศที่คอกแดนดอกบัวนะครับตอนนี้ก็อากาศเริ่มร้อนนะครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ มาขับถ่ายนะครับมาทำภารกิจส่วนตัว นะครับหลังจากกินเสร็จ เดี๋ยวก็จะได้มาเก็บทำความสะอาด นะครับ ก็จะได้มาเก็บต่อไป นะครับ ภารกิจประจำวันนะครับก็ประมาณนี้นะครับเช้าเย็น ให้อาหารหมาเก็บขี้หมานี่แหละครับ <laughs> นะครับ บราว บราวตอนนี้บราวนะครับเริ่มมีกล้ามเนื้อแล้ว นะครับ ก็ฝากเตือนนะครับเป็นประสบการณ์เรื่องพาโวไวรัสนะครับ ก็ เคยเล่าในคลิปที่ผ่านๆมานะครับเกี่ยวกับ เรา มีลูกค้านะครับมา ดูมาที่คอก นะครับอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับไม่ได้โทษลูกค้านะครับ เป็นข้อสันนิษฐาน คือมาดูหมาแล้วก็เอาหมาออกมาให้ดูนะครับก็จับ เป็นเรื่องปกติแต่ว่า ชะล่าใจนะครับตรงที่เราไม่ได้ฉีดพ่นแอลกอฮอล์หรือ ชะล่าใจเขาอุ้มหมาเขาอาจจะไปจับหมาตัวที่ มีเชื้อพาโวไวรัสมานะครับแล้ว มาโดนกับหมาเรา อาจจะให้หมาเลียมือเลียมือหรือจับหมา นะครับมันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณห้าวัน น้องหมาก็เริ่มมีอาการ ของพาโวไวรัสนะครับ นะครับเริ่มมี ซึม ถ่ายเหลวขึ้นมาอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับหรืออาจจะติดจากผมก็ได้ นะครับก็ไม่แน่ใจก็ ป้องกันไว้นะครับการที่เราจะให้ใครนะครับให้ลูกค้าหรือให้คนที่ ไม่เชื่อใจเข้ามาในคอกก็ต้องมีการทำความสะอาดกัน ดีๆนะครับเพื่อ จะได้ไม่ เป็นอย่างผม นะครับอันนี้ครั้งที่สองนะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้ ครั้งแรกนี่ผ่านมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับมี ลูกค้ามา ดูมาที่คอกเหมือนกันครับลักษณะเดียวกัน นะครับพอพอดูเสร็จเรียบร้อยบอกมาบอกกับเราว่าวันนี้พา น้องหมา ไปฉีดยามาไปหาหมอหมอบอกว่า เป็นลำไส้ <laughs> มาบอกทีหลัง นะครับก็โดนไปเต็มๆครับคอกนั้นนะครับสิบเอ็ดตัว ก็ นะครับในช่วงนั้นก็ มีรอดบ้างไม่รอดบ้างนะครับเพราะว่ามันหลายตัว นะครับห้าปีที่แล้วนะครับแต่ในตอนนี้นะครับถือว่าเป็นมีประสบการณ์แล้วก็ รอดหลายตัวนะครับ รอดทั้งเจ็ดเลยครับ ตัวนี้ดูจะสมบูรณ์กว่าทุกตัวนะครับบราว บราวนี่หนุ่มเชียงรายนะครับหูเริ่มยกแล้ว มาดูพัฒนาการอีกสักระยะหนึ่งนะครับเจ้าของบอกว่า รีบส่งมาเลยครับอาจารย์นะครับแต่ก็ ต้องขอดูก่อนนะครับให้เขาอยู่ในสภาพปกติก่อนนะครับ ฟื้นฟูร่างกาย นะครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆครับคอกแดนดอกบัวครับ อัปเดตพัฒนาการของ เด็กๆนะครับหายจาก พาโวไวรัสนะครับได้สิบหกวันครับวันนี้ วันที่สิบหกครับ ท่านใดสงสัยท่านใดอยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในเรื่องของการรักษาพาโวไวรัส นะครับหรือถ้าสนใจไทยหลังอานก็พูดคุยกันเข้ามาได้ครับข้อมูลการติดต่ออยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัวนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ